เธอกับฉันเราก็เพื่อนกัน ใจเรานั้นผูกพันกันเรื่อยไป มีเค็มมีหวานผสมผสานใจ ไม่จางหายเลยคำว่าเพื่อน
ใส่กะทิเติมน้ำตาลไป อย่าลืมไปเติมใจให้กันและกัน
สุขหรือทุกข์รสชาติร่วมฝ่าฟัน เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม Sornram เทพิทักษ์ครับผม
นุสบาปุณกันค่ะ
พบกับรายการปลากริมไข่เต่าเช่นเคยครับ
รายการสาระดีๆนะคะ บนพื้นฐานของคำว่าเพื่อน
เพื่อนครับผม
อืม เอ๊ะ ทำไมมองอะไรฮะ
โอ้ วันนี้เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้นานมากแล้ว
บรรยากาศอะไรหรอ
ทั้งผมนี่
ผมทำไม
ตีเป็นลอนเลยนะครับ
เฮ้ย อันนี้มันเรียบๆนะ
ขนตานี่เด้งเกาะอกเกาะอก
จริงเหรอ เฮ้ย นี่ชุดอยู่บ้านสบายๆ อยู่บ้านก็ใส่อย่างนี้แหละ
ขาสั้นขาสั้นโชว์เรียวขา
อะไร
มันหมายความว่าอะไรฮะวันนี้เป็นเทปพิเศษยังไงฮะนุสบางถึงเซ็กซี่
ไม่เราก็เห็นว่าเพื่อนเนี่ยได้กำไรเยอะผลประกอบการดีก็คืนกำไรให้กับ ใช่ไหมสังคมบ้า
ให้เห็นเนื้อหนังมังสาที่แบบว่าผิวพรรณยังดีอยู่ขนาดนี้
ง อันนี้อันนี้เรียบๆนะเรียบไปไหมอ่ะ
แสดงว่าแสดงว่าต้องมีผลในแขกรับเชิญที่มาในวันนี้แน่ๆ
เอาแน่นอนแล้วแขกรับเชิญตกลงว่าเป็นยังไง
เป็นหนุ่มหล่อสองท่าน
อืมไม่ได้หล่ออย่างเดียวนี่เห็นว่าขำตายเหมือนกันนี่ใช่ไหม
ชอบสิคนอารมณ์ดีเนี่ยเจอไม่ได้เลย
โอ้มีเสน่ห์มากชอบผู้ชายอารมณ์ด
ใช่ไหมฮะ หน้าตาดีมีอารมณ์ดีแถมชื่อบีต่างหาก
ี อืม <laughs> ไม่ใช่แล้ว
<laughs> วันนี้แขกรับเชิญแน่นอนนะที่มานะครับ
ค่ะ
ท่านแรกนะฮะต้องถือว่าเข้าวงการมาก่อนพวกเรา
<coughs> ฮะ จริงเหรอก่อนเลยเหรอ
ดังดังมาตั้งแต่ตัวตั้งเท่านี้เลย
เด็กๆอืม
นะฮะเคยดูเปล่า รองตะแลบแป๊บ
เออใช่นึกออกละ
ไม่ต้องบอกฮะท่านผู้ชม ฟังแล้วนึกจินตนาการตามรองตะแลบแป๊บ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วหน้าตาเหมือนทอมครูซเลย
อืม หล่อมากตานี่สีน้ำตาลใส่
ขอขออีกทีขออีกทีรองรอง
หล่อมากขำยังไงก็หล่อ <laughs> ใช่ไหมคะ
อ้าว คงจะเดากันออกนะฮะคุณตั๊กบริบูรณ์นั่นเอง
อืมใช่แล้วอีกคนนึงล่ะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งเขาไปสนิทกันได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ความจริงแก๊งเนี่ยเขาเป็นกวนจะมีคุณจ๊อบนิธิมีอะไรแต่อีกคนหนึ่งใบ้นิดนึงเขาเป็นรุ่นน้องผมที่ทีมทหารอากาศ
ฮะ อืม อืม
เคยออกเทปด้วยร้องเพลง
อ๋อ
ครับผมชื่อเหมือนดูทานง่ายแต่ความเป็นจริงแล้วทานยาก
ทำไมอ่ะโจ๊ก
หาทานยาก
โจ๊กโจ๊ก
นี่ โจ๊กเกอร์ครับคุณโจ๊กเกอร์นพชัยฮะ
โจ๊กเกอร์ อ๋ออุ้ยวันนี้รายการเราก็คงจะขำตายเลยสิใช่ไหม
ฮะต้อง แล้วก็มีสีสันมีหนุ่มๆสามคนอยู่ด้วยกันในรายการ
อืมต้องอย่างนี้สิเพื่อนมันจะได้แบบกระปรี้กระเปร่าคึกคักกับชีวิตบ้าง ใช่ไหมคือเบื่อแล้วพวกหล่อๆจืดๆอะไรเงี้ยพวกพิธีกรคู่ที่ที่หล่ออย่างเดียวไม่ขำอ่ะ
จริงเหรอ
อ๋อ
<laughs> อ้าวเดี๋ยวเราว่านะฮะเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปตามดูดีกว่าว่าแขกรับเชิญจะเป็นยังไงบ้างในช่วงแตกคอครับ
อ่ะ ค่ะ
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่หนึ่ง แตกคอ
พี่นุสบาสวัสดีครับผม คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเลยนะฮะ แต่ก่อนที่ผมเนี่ย จะมาจีบคุณรบกวนช่วยปิดแอร์สักนิดนึงก่อนจะได้ไหมครับผมหนาวครับผมกางเกงของผมเปียกไปหมดแล้วครับผม ไม่ฮาใช่ไหมครับอันนี้ไม่เป็นไรครับผมงั้นต้องเจอบทกลอนสักนิดนึงนะครับผม สุนทรภู่ ครูกวีขี่สมาร์ท แบงค์วงแครสขี่มีโอโก้นักหนาเสกโลโซขี่นูโวตามหลังมาส่วนตัวข้าขี่หัวใจตามหาเธอนี่เอาฮาละเอาฮาละนี่งั้นให้ผมนั่งได้ยังครับ
เออ เชิญเลยค่ะโหยแบบพออืดพออมมากสวัสดีค่ะ
นั่งได้เลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่นุสบา โอ้นี่ยังสวยอยู่เลยนะครับตั้งแต่ที่ผมดูพี่นุสบาเล่นละครช่องวุ้ยสมัยก่อนนี่ไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะครับยังสวยอยู่เลยครับผม
เฮ้ย จริงหรือเปล่า ตั้งแต่ไหน ช่องอะไร หลายช่อง อ่าฮะ สวยแล้วทำไมให้รออ่ะ
อะไรฮะ รถมันติดครับพี่แต่ผมก็มาพี่ดูสิครับกางเกงผมเปียกไปหมดเลยนะครับแล้วพี่ดูผมสิครับ
ทำไม ทำไมถึงเปียกล่ะฮะ
อะไรฮะ
ทำไมถึงเปียกล่ะฮะ
เอาถามได้ก็ฝนตกเลยครับฝนตกไปโดนฝนไม่น่าถามนะครับพี่
นี่ทิ้งรถเลยเหรอฮะ
ทิ้งรถเลยครับ
แล้วแล้วเราขึ้นอะไรมา
ผมก็จอดแปะเอาไว้รถ คือผมก็จอดแปะเอาไว้เลยฮะ
ทิ้งเลยทิ้งอยู่แถวไหนอ่ะ
แปะกับข้างฝาอะไรฮะ
ได้ยินว่าแถวไหนนะทิ้งรถแถวไหนรัชดานี่
รัชดาครับผมโอ้รัชดา ติดมาก
เฮ้ยมันไม่มีที่จอดรถนะแถวรัชดาจอดที่ไหน
อะไรฮะ ไม่มีที่จอด โอ้โหพี่อะไรฮะ
จอดที่ไหนตรงรัชดาที่ไหน
อาบอบนวดครับผม เรื่องจริงครับคือ
คือคือเพิ่งเพิ่งจะเสร็จธุระที่อาบอบนวดแล้วก็เลยช้าเลยทำให้ต้องคอยใช่ไหมคะ
คือ ไม่ใช่ แม่ พูดมานี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ไปจอดที่อื่นครับผมแต่ว่าคือผมเองก็รีบมาหาพี่นุสบานะครับผมครับ
อ่าดีมาก
ครับ พี่นุสบาฮะแป๊บนึงครับพี่สิวขึ้นตรงนี้ฮะบีบบีบออกไหมครับ
ไฟ
อ๋อไฟนะครับอ๋อไฟไฟเสน่ห์อ๋อนี่อ๋อนี่คือจะเข้าอ๋อครับผม
วันนี้นะคะและปกริมรับเชิญของนุชในวันนี้นะคะก็คือคุณตั๊กบริบูรณ์นั่นเองค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมตั๊กบริบูรณ์ครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผมไข่เต่ารับเชิญของผมนะครับคุณโจ๊กเกอร์นพชัยครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วย
นี่
ครับก็คือรู้จักกับพี่โจ๊กเกอร์มาก็คือว่าสมัยก่อนผมผมเองก็จะเป็นน้องเล็กนะฮะแล้วก็จะไปถ่ายละครก็คือไปเจอกับพี่โจ๊กเกอร์มาแล้วก็คือไปเจอกันบ่อยอย่างเช่นว่าพอพอผมถ่ายหนังจบเรื่องนี้
อืม ค่ะ อืมอืม
ผมก็มาเจอกันที่กองละครแล้วก็คือ ไปร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน
ก็ไปเที่ยวต่อไปอะไรต่อหลังทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มากมายมาก อันนี้
กี่ปีละ
ผมไม่ขอพูดต่อแล้วกันแต่ว่ามี
มีอะไร
เรื่องไปเที่ยวว่ามีครับก็ยังกับจะไปเที่ยวกัน
อ่า
เที่ยวต่างจังหวัดมีอยู่แล้วทุกคน
อืม
ผู้ชายต้องเที่ยว
ไม่ไม่ผิดไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ได้ผิดเลย
ไม่ผิดครับผม ครับ ไม่ผิดครับผม
แล้วกี่ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมา
กี่ปีโอ้โห
สิบ
น่าจะนั่ง time machine กลับไปดูอะพี่ ไม่น่าจะทันแล้วฮะ
ไม่จำเลยเหรอว่ากี่ปีแล้วอ่ะ
ไม่มีเพื่อนเป็นโดราเอมอนครับผมเลยไม่รู้ครับผมขอโทษด้วยครับนุสบา
รู้จักกับตั๊กมากี่ปีแล้ว
อืมถ้านับเป็น ปีแน่นอนคงลำบากแต่ว่า ก็ตั้งแต่ เด็กอะครับเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆอะ
ตั้งแต่ที่เขาเล่นลองตะแลบแป๊บป่ะ
อันนั้นเรายังเป็นเรียกว่าคนดูอยู่เขาเป็นรุ่นพี่ผมนะจริงๆแล้วอะ
เขาเข้าวงการก่อนพวกเรา
เข้าวงการก่อนก่อนเยอะก่อนเยอะก่อนพี่หนุ่มด้วย
ใช่เขาดังแล้วนะฮะลองตะแลบแป๊บแล้วก็เขาเริ่มโตมา
ครับ แล้วแต่หลังๆไม่ค่อยโตแล้ว
ออโตแต่อายุ
โตแต่อยู่
โตเท่าเดิม เรารู้จักกันมาหลายปีอยู่
<laughs> หลายปีครับ
เล่นบอลด้วยกัน
อ่าส่วนหนึ่งครับ
แล้ววันนี้เนี่ยโจ๊กเกอร์เขามาเนี่ย
ครับ ครับผม
รู้ไหมว่าโจ๊กเกอร์เขามีจุดอ่อนอะไรบ้าง
จุดอ่อน
ที่จะ เราต้อง เราต้องอยู่ข้างเดียวกันคุยกับเขาเนี่ย
จุดอ่อนของพี่โจ๊กเกอร์นะฮะ
อืม
หนึ่งเลยครับผม เป็นคนที่จิตใจสปอร์ต
นั่นจุดอ่อนเหรอ
ถ้ารักใครแล้ว ใช่ฮะ
สปอร์ตนี่ดีนะเป็นจุดอ่อนเหรอ
คือ ไม่ได้
อือฮะ
บางครั้งถ้าเกิดว่าเราจะไปคบกับผู้หญิงเราไม่ควรจะมาสปอร์ตบ้าง
อืม
เราไม่ควรจะมาสปอร์ตมากเกินไป
อ๋อเขาเป็นคนใจดีมากเกินไป
ใจดีมากเกินไปสปอร์ตมากเกินไปอย่างใช่อย่างกับว่าน้องคนนี้อยากจะได้อะไรพี่โจ๊กเกอร์ทุ่ม
อาจจะโดนหลอก ให้หมดอ๋อเป็นพ่อบุญทุ่ม
ทุ่ม ให้หมด
จริงเหรอ
ถามว่าผมให้ไหม
ให้ไหม
ผมให้ก่อน
ให้ก่อนแล้วไง
ให้ก่อนแล้วแล้วผมเองก็จะรอรับตอบมาด้วย
<laughs> หวังผล
ถ้า หวังผล
ตาย
ถ้าน้องเขาไม่ให้ตอบ
ก็เลิก
ให้ตอบไปเรื่อยๆจนกว่าน้องก็จะให้เราครับผม
อ๋อ ไหวไหมเนี่ย
อันนี้คือจุดอ่อนของเขา
อืม
นอกจากเรื่องที่โจ้บอกมาเนี่ยว่า
ครับอืม อืม
ตั๊กเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนชอบเอาชนะเอาชนะคน
ครับ
เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยากจะทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มาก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  ครับ
ความน่ารักในตัวเขาอื่นๆมีอะไรอีก
คืออย่างแรกตั๊กเป็นคนที่ อ่าอยากให้ทุกคนมีความสุข
ครับ
เขาจะมาพร้อมกับความห่างเขาอะ
ใช่
ความบ้าพลัง
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขารักใครนะเขา ให้หมดตัวเลย
ให้หมดตัวเลย
ใช่หมายว่าใจอ่ะ
ฮะ
คือมีปัญหาอะไรเฮ้ยพี่มีปัญหา น้องยอมไม่ได้
เป็นเหมือนเราเปล่า
ก็คล้ายๆกันคือถ้า
ถึงได้คบกันได้
คบกันได้ก็คือแบบถ้าพูดง่ายคือถ้าเพื่อนรักคนเนี้ยเรารักด้วยถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบด้วย
โอ้โห
พูดง่ายๆคือแบบ
เขาถือว่าเป็นชายจริงเหมือนกันน่ะ
ครับครับ
เขาถือว่าแมนจริงเหมือนกัน
แมนแมนมากบางทีก็แมนเกินไปหน่อย
ครับผม
ก็เป็นห่วง
แล้วก็สิ่งสำคัญที่เขาเป็นคนที่ อ่อนจริงๆเลยนะ
อืม
หัวใจของเขา อ่อนแอมาก
เหรอ
เปรียบเสมือนดังหินผา
เออ ค่ะท่านสุนทรภู่ว่าไงต่อคะ
<laughs> ครับผม เปรียบเสมือนดังหินผาคือหินผาที่ โดนน้ำ ซัดกร่อน จนมัน
อ่อนเดี๋ยวนะ
ผุ ครับผม
หัวใจเขาอ่อนเปรียบเสมือนดังหินผา
หินผาเนี่ยเวลาเมื่อโดนน้ำใช่ไหมฮะ
อ่า
คือโดนน้ำซัดมาเรื่อยๆเปรียบเสมือนกับดังน้ำเซาะทราย ทรายที่มันเคยแข็ง
หินผาหินผาแล้วไปใส่คุณสุนทรภู่คะคุณเดี๋ยว
<laughs> แล้วพี่จะมาเอาอะไรกับคนบ้าครับพี่
เดี๋ยวไปคุยกับโจ๊กเกอร์เขาดีกว่านะคะเพราะว่ามันรู้สึกว่าขัดแย้งกันในตัวเองเยอะแยะ
<laughs> อ๋อ ครับผมครับ
งั้นเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่านะ
แต่ว่าก่อนจะไปคุยเนี่ย
หืม
ผมเนี่ยเวียนหัวกับมุมกล้องของพี่มากเลยฮะ
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวเอียงเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยของเราระดับฮอลลีวูดเลยนะจริง
เหรอ ใช่เพราะว่าเรามาถ่ายกันที่เวสต์วูดด้วย เวสเวสต์วูดนี่ผมชอบมากๆพี่เขาทำพื้นไม้ปาเก้ได้ดีมาก
ทำไม พื้นไม้ปาเก้ดีมากๆคือ
ๆเป็นยี่ห้อป่ะฮะ
ไม่ใช่
เวสต์วูดอ๋อเวสต์วูดนี่คือสตูดิโอ
เวสต์วูด ใช่ที่คุณมาช้าที่คุณมาช้า
ไม่ได้มาทำพื้นไม้ปาเก้ โอ้ช้าแค่นิดหน่อยแหมแม่คุณขา อาจารย์ยิ่งสอนถึงกับเครียดเลย
ได้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตั๊กกำลังไปเข็ดอยู่
อ่า ครับ
เดี๋ยวคงจะตามมา
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้คุยกัน
ใช่เดี๋ยวเรารอเขาเดี๋ยวเราไปซัดเขาในสตูดีกว่า
ครับ อย่าไปอำมากนะพี่
ฮะ
เนี่ยผมเนี่ย
พี่ไม่อำเลยพี่ให้โจ๊กเกอร์อำ
ผมพยายามอยู่แล้วว่าผมจะไม่ไม่บอกพี่หนุ่มเพราะว่าใครก็รู้ว่าถ้าบอกพี่หนุ่มไปมันเรื่องยาวไง
ไม่ยาว
เออ
เดี๋ยวจบในสตู
เออ
นะ
แล้วถ้ามีปัญหาผมไม่รับผิดชอบนะพี่นะ
มีปัญหา
อย่างผมสนิทกัน
มีปัญหานี่คือยังไงอะ
เอาเขาโกรธพี่ลงไม้ลงมือทำไงอย่างผมสนิทกันล้อกันเล่นไม่เป็นไรแต่ถ้าพี่พี่สนิทเขาว่าล่ะ
ลงมือลงไม้เปล่า โห พี่พี่พี่เชิญเขามาเนี่ยเขาก็นับถือพี่อยู่ในระดับนึงนะ
เออ ครับ แค่นับถือไม่พอ
ไม่พอใช่ป่ะ
ตาก็นับถือทุกคนเลยนะ ครับ
แต่อาจจะมีลงไม้ลงมือเลยใช่ป่ะ
ครับผม
เพราะได้ข่าวว่าเขาก็ชอบทำร้ายคนแก่นะ
<laughs> ก็
แต่ระบุเพศเปล่าก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ไม่ไม่รู้แต่
ว่าเพศหญิงหรือเพศชายอ่ะ
ไม่แต่น้องผมนี่อย่างที่บอกไงเขาพลังเขาเยอะแล้วเขาเป็นคนแบบ
อ่า เหรอ
มุ่งมั่นจริงจังรักใครรักจริงถ้าไม่รักนี่ก็โอ้โหเป็นเรื่องเลย
อย่างนี้พี่ต้องพยายามเงียบๆแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเขา
อืมอารมณ์ร้อนเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกัน
ให้เขาให้เขาปล่อยของมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตอบโต้เขาดีกว่า
อืม ได้ได้
counter attack
อันนี้เรียกว่าเป็นไม้ตายเลย
เป็นไม้ตายของทีมทอของเรา
ครับ
โอเค
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเราไปเจอกันในสตู
ได้ครับผม
ครับผม
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่สอง เผาขน
มาถึงช่วงที่สองนะครับของรายการปลากริมไข่เต่าครับผม
แล้ว โอ้โหเข้ารายการด้วย
ผมพูดให้ครับผม ผมมาช้า ผมมาช้า
ฮะ
พยายามทำดีชดเชยความผิด
ทำดี
ไม่มีใครว่าอะไรเลย
อ่าเบรกนี้ก็จบแล้วครับผมสวัสดีครับ
ยัง
<laughs> วันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณก่อนเลยเพราะว่า
ค่ะ
ครับผม
ตักนี่ได้ข่าวว่ารีบมา
ครับ
นะฮะรีบมางานเยอะมากโจ๊กเกอร์ก็
อืม
งานเยอะมากเหมือนกันก็รีบมานะครับวันนี้เข้ามาสู่ช่วงที่สองรายการแล้วช่วงแรกนะครับเป็นการ
ครับ ครับ
ใช่
เผากันแบบว่าตัวต่อตัวอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้
อ๋ออ๋อช่วงเผาโอ้แล้วตอนเผานี่โอ้ยเผากันเยอะเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตอน
อย่าตัดออกนะ
ไม่มีการตัดออกครับ
อ๋อไม่นะครับครับ
ตอนนี้มาอยู่แล้วเราเริ่มต้นโจหัวว่าวันนี้เราจะพาข้อไก่ทอดมาให้กับนุสบา
ครับ
ข้อไก่ทอด
แขกรับเชิญไม่ได้เป็นหนุ่มหล่ออย่างนี้นานมากแล้ว
ข้อไก่ทอด
เป็นเหมือนพวก
ข้อไก่ทอด
แบบขนมกุ๊บกิ๊บไง
ขนมกรุบกริบอร่อย
ให้กับ
อ๋อ
กรอบกรวบอย่างเงี้ยเหรอ
พี่นุสบา
อุ้ย
ให้
มุกอะไรครับเนี่ย อ๋อข้อไก่ทอดอ๋อกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกิ๊บ
มุกสอนราม
เออเหมือนพวกขนมกรุบกริบอะไรอย่าง
เออ อ๋
แต่เราว่า
เงี้ย
อ
เราว่าเคี้ยวไปเคี้ยวมามันเหนียวเหนียวนะ
ฮะมันชอบกินของเหนียวตั๊กอ่ะมันชอบกินของเหนียวไม่ต้องห่วง
นี่ รู้หมดพี่ก็ไปกับผมนั่นแหละแหม
จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกัน
ครับ
อ่าฮะ
ครั้งแรกที่ไหนครับโจ๊กเกอร์
โอ้โหต้องย้อนกลับไปผมพูดเองเยอะไปเลย
ไม่ต้อง time machine เลยเอาใครจำได้
ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน เท่าไหร่พี่โจ๊กเกอร์
อืม โห
นาน
จะพูดทำไมอ่ะ
นานมากเลยฮะนานครับนานนาน
นานมาก เอาที่แบบ
สิบปี
เอางี้
ถึงไหม
เกิน
ผมเจอเขาเนี่ยตอนลองตาแลบแป๊บเขายังเด็กเลย
เกิน
ตอนนั้นเท่าไหร่กี่ขวบนะลองตาแลบแลบอ่ะ
ครับ ตอนนั้นอายุอ่าถ้าถ้าเกิดผมจำความได้นะฮะตอนนั้นก็สิบสองขวบครับ
ค่ะ อืม
พี่ทัศน์ดูเก่งอ่ะ
ครับ
อืม
พี่ทัศน์ดูเก่งไปเลยนะ เพราะตั๊กอะ
แล้วผมดูไม่เก่งเลยฮะ
ตั๊กเก่งมากไงแต่ทำให้ตอนโตขึ้นมาพี่ทัศน์ดูเก่งไปเลยเท้าไฟ
อ๋อ เออ
ตั๊กตอนนั้นเต้นแบบว่าโอ้โหแบบสุดยอดมากเลย
ครับ
แล้วก็